กำเดียวอย่างท่มท่ำท่มท่ำน้ำมันเข้ากำเดียวเลยอะ
น้อยเพิ่งเกิดได้ยี่สิบวัน เราต้องเอาเรือเข้ามาเอาเขาอะ
ทุกบ้านที่ท่วมมันไม่ใช่แค่น้ำมันเป็นโคลนเข้าไปด้วย
เข้ามาเห็นบ้านเลอะเทอะหมดแล้วเอ้ยนั่งร้องไห้เลย
ภาพความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงราย ถนนหลายสายทรุดพัง โคลนหนาปกคลุมเป็นบริเวณกว้าง การสัญจรยากลำบาก ความเป็นอยู่ยังเดือดร้อน จิตอาสาฉือจี้ลงพื้นที่ประสบภัย ทำความเข้าใจสถานการณ์จริง และประเมินความต้องการเร่งด่วนของผู้ประสบภัย
ต้องใช้เครื่องดูดเลย ถ้าไม่อย่างนั้นว่ะคือน้ำยังไม่ยอมออกใช่ไหม อันนี้คือระดับ ไม่เคยใช่ไหม
เมื่อระดับน้ำลดลง ชาวบ้านเริ่มทยอยเดินทางกลับ พยายามทำความสะอาดบ้านและถนนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม อย่างไรก็ตาม หลายคนประสบปัญหาใหญ่ เมื่อขาดเครื่องมือทำความสะอาด การต้องเผชิญกับเศษซากความเสียหายกองโต ทำให้ชาวบ้านแทบไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติด้วยตนเองได้
ปีน่ะเพิ่นจะมาถึงนี่ เพิ่นมาแค่นี่หน่อยเดียวเนาะ ยายพอแปดสิบแล้วกำลังเจอเดี๋ยวนี้
ขณะเดียวกัน จิตอาสาอีกกลุ่มก็จัดเตรียมสิ่งของอย่างขมักเขม้น เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์แต่ละชิ้นจะได้รับการบรรจุอย่างพิถีพิถัน และส่งมอบถึงมือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว
我们希望说，我们也能去到那一边哦，进到那些他们一些政府哦做没有进去的地方，带去他们所需要的生活物资哦，跟一些他们所需要的药物物品。
จิตอาสาฉือจี้รีบรุดดำเนินการ ไม่เพียงตั้งจุดกระจายสิ่งของแบบรวมศูนย์ในอำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอแม่สาย ยังได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ช่วยนำทางไปมอบสิ่งของถึงประตูบ้าน
หลังจากนี้เราต้องใช้เวลาฟื้นฟูอีกเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ซึ่งชาวบ้านก็ยังขาดสิ่งของที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สิ่งของอุปโภคบริโภค ผมต้องขอเป็นตัวแทนชาวบ้านสำหรับมูลที่ฉือจี้ที่เข้ามาในวันนี้ด้วย
ในตรอกซอกซอยที่ถนนคับแคบ น้ำและดินโคลนยังท่วมขัง พื้นที่เหล่านี้กลายเป็นจุดที่ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง จิตอาสาฉือจี้ ขนสิ่งของใส่รถกระบะ เดินเท้านำสิ่งของไปมอบให้กับครอบครัวผู้ประสบภัย เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ประสบภัยพิบัติทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือและการดูแลอย่างทันท่วงที
เรามาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจค่ะ
มีสบู่ แฟบผงสระหัว ดีใจ ที่เขามาช่วยนะ ดีใจ ยายสองคนมันไม่ไหว แล้วเขาก็มาช่วยช่วย
อันนี้คือเอียเป็นชุดค่ะ
ภายใต้แสงแดดที่แผดจ้า จิตอาสาทำงานอย่างไม่รู้จักความเหน็ดเหนื่อย เพื่อส่งมอบความห่วงใย ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ถึงแม้เราจะไม่รู้จักหรือไม่เจอกัน แต่ก็ยังรักพวกเราที่จะมาช่วยเหลือ พวกเราก็รักพวกคุณค่ะ
ทุกการกระทำบ่งบอกถึงความห่วงใยและความหวัง ทำให้จิตใจของผู้ประสบภัยไม่โดดเดี่ยว และจุดประกายความหวังบนเส้นทางแห่งการฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่